สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีสคริปต์นะครับมาแจกกันอีกแล้วนะครับ ชื่อสคริปต์ว่า guedess 2023 นะครับสคริปต์ตัวนี้เนี่ย จะดาวน์โหลดได้นะครับใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปก็จะมีเขียนว่าโหลดสคริปต์ guedess นะครับนั่นแหละก็เป็น Google Drive นะครับก็กดเข้าไปก็จะดาวน์โหลดได้เลยนะครับ จากนั้นก็วิธีการติดตั้งนะครับ ตรงนี้เป็น โบรก 8x นะครับไม่ใช่ iqoption นะครับ ใครที่อยากจะสมัครบัญชีโบรก 8x ที่สามารถเทรดแบบแท่ง 5 วินาทีได้นะครับ ก็สมัครเข้ามาก็จะเทรดได้เลยนะครับ ใต้คลิปก็จะมี ลิงก์การดาวน์โหลดลิงก์การสมัครให้เหมือนกันนะกดเข้าไปสมัครก็เทรดได้เลยนะครับแท่ง 5 วิเนาะ แล้วก็ใครที่อยากสนใจอยากจะเรียนนะครับ ทั้งแท่ง 15 วิ แล้วก็แท่ง 5 วินะครับ หรืออยากจะเรียนพวกแนวรับนะครับ หรือว่าแนวต้านต่างๆนะครับ ก็ ทักเข้ามาได้นะครับใต้คลิปก็จะเขียนว่าสอนเทรดนะครับ สอนเทรดนั่นแหละนะครับ ก็ทักเข้ามาเลยนะครับ บอกว่าอยาก เรียนเทรด พื้นฐานการเทรดหรือแนวรับแนวต้าน หรือ เรียนเทรดแท่ง 15 วิ 5 วิเนี่ยมันจะแยกกันนะครับ จะแยกกันเนาะผมไม่อยากเอาไปปนกันนะครับ ก็อยากให้แยกกันระหว่างแท่ง 15 วิกับ พื้นฐานเนี่ยมันอยู่คนละส่วนกันเนาะอยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ จะได้ เทคนิคไม่ตีกันนะครับ พื้นฐานเนี่ยเราจะเทรดที่แนวรับแนวต้านนะครับ แล้วก็ การ break out นะครับ ดูยังไงให้มันเป็นแนวที่ใช้ได้กับใช้ไม่ได้นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ผมจะบอกแล้วก็แนะนำนั่นเองครับสำหรับคอร์สสอน 190 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับช่วงนี้นะครับช่วง โปรโมชั่นสำหรับ พื้นฐานนะ อันนี้เฉพาะพื้นฐานนะครับอ่ะเราไปดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ พอเราโหลดอันนี้มาเสร็จใช่ไหมครับ เราก็คลิกขวานะครับ select all นะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยเขาเรียกว่าคลุมดำนะครับ จากนั้นก็กด copy อันนี้สำหรับคนทำไม่เป็นนะครับ จากนั้นก็มาที่คำว่า script นะครับ เดี๋ยวผมมาออกก่อนเนาะออกก่อนนะครับ จากมันมาที่คำว่า script นะครับ มาตรงนี้นะครับ มากดตรงนี้นะครับคำที่ add manual นะครับ กดเข้าไปนี่มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราเอาเมาส์ชี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนจากข้างบนลงมาข้างล่างหรือล่างไปบนก็ได้นะครับ แล้วก็ลบออกนะครับ ลบออกให้หมด มันจะเหลือแค่เลข1อันเดียวนะครับ จากนั้นเราก็เอาสคริปต์ของเราไปวางนะครับ กด Control ที่คีย์บอร์ดค้างไว้แล้วก็กดตัว V นะครับปุ๊บนี่มันก็จะ มาวางอยู่ข้างใน แอปของเรานะครับแอป 8x หรือว่า iqoption แล้วแต่ว่าท่านจะแล้วแต่ทุกท่านจะเอาไปลงนะครับ กด save นะครับนี่มันก็จะมาอยู่ข้างล่าง อันนี้ผมลงให้เห็นว่ามันไม่มี error หรือว่าไม่ติดอะไรนะครับ จากนั้นเราก็มาที่คำว่า indicator แล้วก็เลือกใช้งานนะครับนี่ guedess 2023 กดปุ๊บเข้ามามันก็จะเป็นการหน้าต่างของ การตั้งค่านะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะครับ ก็กด apply เข้าไปปุ๊บนี่ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบนี้ จากนั้นเราจะเข้าออเดอร์แบบไหนใช่ไหมครับ ให้ อยู่เข้าแถวแถวแนวต้านนะครับ หรือเข้าแถวแถวแนวรับเท่านั้นนะครับ เวลาที่เราจะเข้าออเดอร์นะครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงกลางอย่าไปเข้านะครับ อย่างเช่น นี่มันอยู่แถวแถวตรงกลางแบบนี้นะครับนี่ถ้ามันเกิด ลูกศรนะครับ หรือว่าเกิด วงกลมนะครับ อย่าไปเข้านะครับ สังเกตว่าถ้ามันอยู่แถวแถวตรงกลางเนี่ยมันจะเล่นยากหน่อย มันจะเล่นยากหน่อยนะครับ เวลา ที่มันเกิดแล้วก็ มันจะ มีโอกาสพ่ายแพ้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา อยู่ตรงแถวแนวต้านใช่ไหมครับ แต่ว่ามีลูกศรให้กดขึ้น แบบนี้อย่าไปกดขึ้นนะครับ ต้องรอกดลงเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหมแถวนี้เป็นแนวต้านนะครับแถวนี้เป็นแนวต้านโซนแถวนี้เป็นแนวต้าน พอมีวงกลมอย่างนี้เนี่ยอย่าไปกดเข้านะครับ เพราะว่าแท่งเทียนมันวิ่งขึ้นมาถึงนี่แล้วใช่ไหมครับ มันวิ่งถึงนี่แล้วคราวนี้ ถ้าเรากดขึ้นเนี่ยมันจะโดนแนวต้านดันลงนะครับ มันจะโดนแนวต้านแถวนี้ดันลง อย่าไปเข้านะครับ ถ้าเกิดมันอยู่ใกล้กับแนวต้าน อย่าไปกดขึ้น อย่าไปกดขึ้นนะ แต่ว่ากดลงได้นะครับ หาจังหวะกดลงนะครับ นี่เห็นไหมลักษณะนี้นะครับ อยู่ข้างบนสุดนะครับ อยู่แถวแถวแนวต้านนะครับ ก็กดลงนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แถวแถวลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็กดขึ้นนะครับ ก็ให้อยู่แถวแถวแนวรับนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แบบนี้ ปึ๊บนี่แถวนี้นะครับ ก็กดขึ้นก็ชนะนะครับ แท่งนี้นะครับ นี่อย่าไปเข้านะครับ แบบนี้นี่ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ กรอบแบบนี้เนี่ย นี่นะครับ อย่าไปเข้านะครับ เพราะว่าพอมันเกิดสีเหลืองเห็นไหมครับว่ามันจะมีแนวอยู่นะครับ มันมีแนวต้านอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าไปเข้านะครับ นี่แถวแถวแนวต้านนี่เห็นไหม มันจะชนแนว มันชนแนวต้านนะครับ ชนแนวต้านคราวนี้ มันก็จะทำให้กราฟเป็นสีแดงนะครับ เป็นแท่งแดงได้นะครับ ถ้าเราจะกดขึ้นเนาะห้ามอยู่ใกล้กับแนวต้านนะครับ กดขึ้น กดลงห้ามอยู่ใกล้แนวรับ แค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายมากนะครับ ใช้ง่ายมากนะครับ ก็ ลองเอาไปติดตั้งแล้วก็ลองเอาไปดูกันนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ พยายาม รอนะครับ รอให้ได้นะครับ ทุกๆคลิปผมก็จะย้ำนะครับพยายามรอให้กราฟ เซตตัวก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยหาจังหวะเข้าดีๆนะครับ อย่าไปแบบ กด สุ่ม4สุ่ม5กดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ หัวร้อนเปล่าๆนะครับ ถ้าเกิดว่ากดแบบมั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นรอ ให้เกิด pattern ที่แท้จริงก่อนนะครับ แล้วเราค่อยหาจังหวะเข้าเนาะ แถวแถวแนวต้านกับแนวรับเท่านั้นนะครับ เน้นย้ำประมาณนี้นะว่าแนวต้านกับแนวรับนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเรียนพื้นฐานการเทรดนะครับ ว่า มันต้องดูกราฟยังไง แบบไหนยังไง ก็วิเคราะห์แบบไหนบ้างอะไรยังไงนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับทักเข้ามาได้ยินดี ให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับโอเค น่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับ script ตัวนี้เนี่ยคลิปหน้าจะหามาให้อีกนะครับ เกี่ยวกับพวก script แล้วก็ indicator ต่างๆนะครับ รวมไปถึง EA ก็มีนะครับ มีเหมือนกันนะ มี EA เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันมีเยอะนะครับของในต่างประเทศนะที่เขาเขียนแล้วเขาก็ เอามา ลงตามกลุ่มไว้นะครับ ผมก็เลย ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนมาแจกดีนะครับ มัน EA มันเยอะมากนะครับ แล้วก็ไม่ใช่สาย Forex ด้วยเนาะก็เลยไม่ได้เอามาแจกนะครับ ไม่ได้เอามาแจกทุกท่านนะแต่ว่าถ้าใครอยากให้ทำ คลิปแบบ ลองเอา EA มาแจกผมอาจจะเอามาทีเดียวแบบทิ้งไฟล์ไว้10ตัวเลยก็ได้นะครับ ภายในหนึ่งการดาวน์โหลดหนึ่งอันลองเอาไป backtest ดูกันเองอะไรประมาณนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ว่าอยากได้นะครับ อยากได้ indicator หรือว่า script หรือว่าเป็น EA Trade อะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะ โอเค มีเท่านี้แล้วกันเนาะมีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ